สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมนะฮะที่เราลงคลิปไปเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะเราให้คนมาคอมเมนต์ชื่อตัวละครเราก็จะมาแจกคนดูกันนะครับ โอเคฮะมีคนมาคอมเมนต์กันมากมายนะครับ แล้ววันนี้ก็วันที่เจ็ดเดือนเก้านะฮะเราก็จะมาเริ่มแจกกันเลยนะฮะ คนแรกนะครับ ชื่อผมนะฮะชื่อนี้ผมกดให้หมดแล้วครับ โอเคครับ ผมก็จะส่งของให้ คนที่มาคนแรกๆผมจะให้เป็นของนะฮะ คนที่เหลือหลังๆผมจะให้เป็นเงิน M นะครับ คนละ สองแสน คนแรกได้รับล้อ นี้ไปเลยนะครับ โอเคผมส่งไปให้แล้วนะครับ คนที่สองชื่อไม้สองพันกดติดตามนานแล้วขอหน่อย ก็เอาไปเลย กดติดตามนานแล้วด้วย เอาล้อนี้ไปนะครับ ไป คนที่สามนะฮะ มาดอนกดให้แล้วนะครับ แล้วก็รับฟิล์มไปนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าฟิล์มนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าราคาน้อยอ่ะผมจะส่งเป็นเงินให้ ถ้าราคาเกินกว่าสองแสนผมจะส่งเป็นฟิล์มให้นะ โอ้โหสี่หมื่นโอเคผมส่งเป็นเงินให้ดีกว่า โอเคนะครับ คนต่อไปมาดอนนะ สองแสน ปริง คนต่อไป กดติดตามแล้วนะครับ ชื่อพรีซี่ เฮ้ย รับไปเลยครับสองแสน สบายสบายฮะวันนี้ แจกกันยาวๆ ผมเพิ่มผมกดหัวใจให้นะฮะ เติมเงินได้ของอะไรบ้างครับ เติมเงินได้ ตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นเติมเงินฮะ ติดตามนานแล้วอีอีได้เลยครับ จัดไป สองแสน ปาบ ชื่อยูยิครับ กดให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นผู้ติดตามได้สี่วัน แต่เราก็ให้ฮะ แค่เข้ามาร่วมสนุกกับผมนะครับ ผมก็จะแจกให้ เรียบร้อย คนต่อไปนะครับ ชื่อ Hammer Hammer ขอบคุณครับ โอเคฮะ สองแสน ต่อไปนะครับ ชื่อ เอส สองพัน เอช ติดตามนานแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาอย่างยาวนานนะฮะ แล้วก็ขอให้สนับสนุนต่อไปนะครับ อ๋อ ผมกดหัวใจให้ก่อน เดี๋ยวผมจะลืมว่าผมแจกใครไปแล้วบ้าง โอเค ต่อไปก็คนนี้ แบงค์ออม จัดไปฮะ สองแสน คนต่อไป ติดตามตั้งแต่แจกโค้ชเบต้าแล้วครับ ชื่อ แจ๊ส จี เค จัดไปครับ ขอบคุณมากนะครับ เงินอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ แต่ก็อยากจะแจกครับ ต่อไปชื่อ ชานอส สองแสน ส่วนใครไม่ทันกิจกรรมนี้ก็รอกิจกรรมรอบหน้านะครับ ผมมีแจกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ไม่ธรรมดาจริงเชียวคุณ <laughs> ฮ่าฮ่า กดไลค์และกดติดตามให้แล้วครับ ชื่อ โมฮอค ได้เลยฮะ ขอบคุณมากครับ สองแสน ยังทันไหมครับ กดไลค์กดติดตามให้แล้ว อ้อทันฮะ ถ้าสี่วันที่แล้ว ผมเพิ่งมาแจกวันนี้เองฮะ โอเคครับ รับไปนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะ เป็นคลิปแจกของนะครับ ต่อไป โดมินิก โดมิมิก ติดตามแล้วชื่อ โอเคครับ สองแสนเค อ้าว ไม่มีชื่อตัวละครนะฮะ อดนะฮะ ต่อไปครับ คนต่อไป คนนี้เสียใจด้วยนะฮะ กดไลค์และกดติดตามแล้วครับ กดแชร์แล้วด้วย โอ้โห ขอบคุณมากครับ ชื่อชัทวิทย์นะฮะ จัดไปฮะ ชัทวิ คนต่อไปนะครับ ชื่อ อินิกมา ผมจะแจกแบบรัวๆเลย คนต่อไป โชวา โชวะ โชวะ ไอ้มดแดงโชวะ มันเขียนงี้เหรอวะ โชวะ หรือเขาไม่ใช่หมายความว่างั้น ติดตามแล้วครับ ชื่อ What the fart What the fart รับไป สองแสน เค ฮะ ชื่อกาวกล้อง แคล้วคล่อง คาวคล่อง สองแสน เค ครับผม เทน วัดชัว วัดชาว วัดชาว วัดเฉา วัดเฉา เทน วัดเฉา จัดไปครับผม สองแสน เอาไม่มีชื่อคนขับ อดได้เงินกันอีกแล้วนะฮะ ชื่อหล่อเท่ครับ ชื่อหล่อเท่ได้เลยฮะ ป้าบ หล่อเท่ ส่งใส่สองแสน ไปชื่อว่า เรดโซน นะครับ อะไรก็ได้ครับ ขอบคุณครับ โอเค อะไรก็ได้ก็รับไปเลย สองแสน เค ฮะ โอเค ใครมีอะไรสามารถสอบถามได้นะในคลิปนี้ ครับ สองแสน อันต่อไป ทรายแล้วเนี่ย อ่านไม่ออกเลยชื่อเขียนอะไรยากจัง จะไปสองแสน โอเคฮะ เราเหลืออยู่ สิบสองล้านแปดแสน เงินเราจะพอไหม ดวงดีมากครับ ชื่อแก้มก้น ถ้าไม่ได้ ลองไม้โทรออกฮะ ลองไม้โทรออกนะครับ ขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ย แล้วไม่จำชื่อตัวเองไม่ได้ล่ะ โอเคครับ ส่งไปแล้วนะฮะ คนต่อไปนะครับ โจ๊กเกอร์โต้งก้า โจ๊กเกอร์โต้งก้า จัดไป สองแสน เค ครับ กล่องข้อความผู้รับเต็มอดได้ฮะ โอ้โห เสียใจด้วยนะฮะ โจ๊กเกอร์ต้นกล้า ต่อไปดัมเมอร์วันครับ กดติดตามแล้วตั้งแต่โค้ดเบต้า ขอบคุณมากครับ กล่องข้อความเต็มอีกแล้วนะฮะ อดได้อีกสองคน โอ้โห ต่อไปชื่อในเกมว่าตัวป่วน โอเคครับ กดติดตามแล้ว กล่องคนติดตาม กล่องคนจะไล่สองคนเต็มนะฮะ ชื่อ Dis Dresser Dresser จัดไปสองแสน Easy Easy Money ต่อไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ทุกอย่างชื่อ Bip พี เจ รับไปฮะ สองร้อย เค อาจจะแจกไม่เยอะแต่แจกทั่วถึงนะครับ ต่อไปครับผมชื่อจานทูกดแล้ว ขอบคุณมากฮะ รับไปเลย ต่อไปชื่อ อะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นรหัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีชื่อคนขับ อดได้อีกแล้ว ต่อไปคนนี้นะฮะ กดลบก่อน แล้วก็ใส่ใหม่ สองแสน ปาบ คนไม่ได้เยอะนะครับเนี่ย ต่อไปชื่อน้องพี น้องพี หรือน้องพี น้องพีต้องตัว E นะฮะ ต่อไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รบกวนถามหน่อยครับ ชื่อในเกม Toffee ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากฮะ รับไปเลย สองแสน ต่อไปคุณ Support Man กดซับให้แล้วครับ กดให้หมดแล้วครับ ขอบคุณมากฮะ แค่กดให้เราก็ดีใจแล้วครับ ไป สองแสน ต่อไปคุณเมกาไมศูนย์ศูนย์หนึ่ง โห ชื่อยังกับ password จะไป สองแสน ต่อไปกดให้แล้วนะ ชื่อโทมา ขอบคุณครับ จัดไป สองแสน เค คนต่อไปชื่อปิงปอง ปิงปองก็จัดไปอีก สองแสน เค คลิปนี้ผมขอไม่ตัดต่ออะไรนะฮะ ขอลงแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับ Custom พี ซี บี นะฮะ จัดไปอีก สองแสน เค ครับ ปริง อ้าว มันขึ้นว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ กล่องจดหมายเต็ม คงต้องได้ตัดต่อแล้วแหละฮะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่แจกของต่อ โอเค มาเริ่มแจกกันต่อแล้ว Custom พี ซี ซี บี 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 นี่เอาไป สองแสน คนต่อไปนะครับ คุณกรุ๊ฟเฟน กรุ๊ฟเฟน กัฟเฟน จัดไป สองแสน นะฮะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดสับปะรดให้แล้วนะครับ ชื่อในเกม Name the Deza Des หนึ่ง อะไรวะเนี่ย Name Z Des Name Sa Des Name Sa Des โอเค กดส่ง แล้วก็มีของขายไม่ออกส่งมาเต็มเลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ กดต่อไปครับ ผมไปชื่อสามพรีม สามพราม สามพรามนี่เหมือนถนนปะ นั่นมาถนนสามพาน แป้งแป้งชิงชาง ต่อไปสปายโช สปายโช ชื่อโคตรเท่เลย สปายโช จัดไป สองแสน ต่อไปชื่อในเกม Mark เค เอช กดหมดทุกอย่างแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม สองแสน เค ฮะ ต่อไปเปิดอีก เปิดอีก ต่อไป ทริปเปอร์ อะไรสักอย่าง สามสิบห้า โอเค สองแสน ต่อไปคนนี้ทำแล้วเรียบร้อยครับ จัดไปฮะ อีก สองแสน เค นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไม่มีปัญหา แค่มาร่วมสนุกแล้วก็แจกให้ฮะ ต่อไปคุณเกมเมอร์ จัดไป สองแสน เค ขอบคุณครับ ต่อไปคุณนี้ติดตามแล้วนะฮะ ชื่อว่า Dark Alpha Dark Alpha จัดไป สองแสน เค แจกมาแล้วทั้งหมด แปด ล้านนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ แปดหรือเก้าล้านไม่รู้นะฮะ แต่เราก็แจกจนกว่าจะครบทุกคนที่เข้ามาเล่นนะฮะ เราพยายามจะเน้น เน้นให้ครบทุกคนนะครับ จะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียใจกัน แต่อนาคตอาจจะเป็นรางวัลที่ใหญ่ขึ้น อาจจะไม่ได้ครบทุกคนแล้วนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้รางวัลอาจจะไม่เยอะเลยได้ครบทุกคนนะครับ โอเคฮะ ต่อไป วิเซต ปาบ สองแสน เค ขอบคุณนะครับ ไม่มีปัญหา ขอให้เข้ามาดูไลฟ์ผมเยอะๆนะครับ <laughs> ต่อไปชื่อมิโนสุเกะ มิโนสุเกะ ผมมิโนสุเกะ มีเรื่องจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขแค่ได้ได้นั่นชินโนสุเกะ กดแล้วครับ ชื่อฮาชิว ฮาชิว เรียกแบบน่ารักอะฮาชิว ถ้าแบบว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยฮาชิว ต่อไปโมโทสุ กดติดตามนานแล้วครับ ดูสดตลอดมุกจางๆ พูดกวนๆโถ่ ไหนมุกจาง มุกเขาเรียกว่ามุกพรีเมียม มุกจงมุกจางอะไร ดูช่องผิดเปล่า <laughs> อยากเล่นนะ สนุกดีครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไป Ultimate Mush โอ้โห ชื่อเท่จริง ต่อไป สองแสน เค ฮะ ต่อไปกดติดตามกดแจ้งเตือนแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับกดไลค์กดติดตามแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดเล่นนะฮะ ว่ากดติดตามแล้วเพราะมันเช็คไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนที่ยังไม่กดกดให้ผมด้วยนะฮะ เราจะพุ่งทะยานซับไปด้วยกันนะครับ โอเคครับคนสุดท้าย โอเคครับผมครบทุกคนแล้วนะฮะที่เล่นกิจกรรมกับผมนะครับ คนที่ได้จะเป็นการที่ผมได้กดหัวใจไว้ให้นะฮะ ใครที่ผมไม่ได้กดก็คืออดนะฮะ ส่วนใครที่เขียนชื่อผิด ก็เสียใจด้วยนะฮะ วันหลังก็พยายามเขียนชื่อมาให้ถูกนะครับ คลิปต่อไปนะฮะ สองพัน Subscribe หรือ สามพัน ซับ ผมจะแจกของที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ติดตามชมกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ มีอะไรสอบถามถามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมแจกครบแล้วเรียบร้อยทุกคนนะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บายฮะ